สวัสดีครับผมมื้อนี้นายอั๋นพากินข้าวครับป่นครับผม ป่นกับ ผักครับ ผักที่อยู่นำน้ำครับ อยู่นำไร่นาเรานั่นล่ะครับอยู่น้ำอยู่นำ นั่นครับ กินป่นกับ ข้าวเหนียวครับกับผักครับผม ป่นปลาครับ อ๋อ นี่ก็ไปผักสดครับแล้วผักอันนี้ผมก็บ่รู้จักคือกันครับมันผักหยัง แต่ว่าจักว่ามันอยู่ในน้ำนะครับ นี่ไร่นาบ้านเราครับขายกินกับป่นได้ ผมมักตัวผักกัน ซุมมันอยู่ในน้ำพวกผักแว่นผักหยังนะครับ แต่ว่ามันผักแว่น โอ้ย อากาศยังหน้าหนาวคือเก่าครับ กาฬสินธุ์เนาะ ยัง บ่ทันได้ลด ครับ เที่ยวหนาวเที่ยวร้อนอยู่ เมื่อวานนี่ก็ อาบน้ำอยู่ อาบได้อาบยังก็เว้น เดี๋ยวนี้มันกำลังจะมี งาน บุญคุณลานครับที่ย่างตลาด ประมาณวันที่เท่าไหร่อ่ะ ผมก็จำไม่ได้ ผมก็บ่ค่อยได้สังเกตป้ายมันปานใด พี่น้องครับ มาเที่ยวก็มาเที่ยวเบิ่งครับงานบุญคุณลานครับ งานตลาด เขาจะจัดอยู่ประมาณ สักมื้อละ 3-4 มื้อครับ 3-4 มื้อ 5 มื้อนี่ละ ที่ประมาณ 5 มื้อ 4 มื้อนี่ละ ถ้าบุญคุณลานนี่คือมันสิเอาเขาห้อมกันนะครับ ก็สิเอิ้นงานบุญคุณลานเนี่ย แต่ละหลายหมู่บ้านเนี่ยเขต อำเภอยางตลาดเนี่ยเขาสิมาร่วมกันนะครับ เอาเขามาร่วมกัน ภายในงานก็มี ศิลปินเพลงพวกศิลปินเพลงพวกมนต์แคนพวก มหาสิงห์พวกศิลปินเพลงกันพวกกันมื้อนี้มาหลายครับพวกกัน ไหมไทยมื้อนี้ก็มาครับ ศิลปินเพลงก็มาหลายครับ ส่วนมากเป็นลูกทุ่ง ศิลปินเพลงลูกทุ่งมา ถ้าผมมามักปานใดดอกศิลปินเพลงลูกทุ่ง มันมักแต่เพลงสตริงครับ เพลงไทยเพลงวัยรุ่น มันก็ข้อยุคผมเนาะ ข้อยุคผมมันฟังแต่สตริง ไว้เขากับ ยุคของลูกทุ่งนะ ว่าเทคโนโลยีของผมนี่มันก็ พุ่นนะครับไปด้านพุ่นนะ นี่มันเทคโนโลยีด้านของเพิ่นเนาะของลูกเพลงลูกทุ่งซุมื้อนี้มันฟังแต่ลูกทุ่งหลายครับ ตาเพลงสตริงเขาก็บ่ค่อยฟังปานใด แต่ว่าเพลงสตริงนี่ผมมัก เพราะว่าเพลงสตริงนี่ผมมัก นี่กินข้าวเช้าครับมื้อนี้ <coughs> ว่าเดี๋ยวไปซื้ออาหารตามสั่งกินกินแต่ข้าวเจ้าอะไรก็เบื่อ ก็หันมากินข้าวเหนียวนำบางคนก็สิว่าครับเอ้ยกินแต่ข้าวเจ้าแท้ กินแต่อาหารตามสั่งแท้วะ กินได้กินดีแท้วะ บางคนก็คือสิ เบิ่ง ผมกินก็จะคิดเว้าผมอยู่เนาะ กินแต่ข้าวเจ้าหลายมันแม่นอยู่หรอวะก็เบื่ออยู่หรอวะกินแต่ข้าวเจ้า เรา นอกจากต้องกินข้าวเหนียวนำ แล้วส่วนมากข้าวเหนียวนี่มัน กิน ติดมือครับ ปั้นมันติดมือมันเหนียวถ้าข้าวเจ้านี่ใส่ช้อนตักนี่แบบ กินกับผัดมันก็แซ่บ ผัดกะเพราแซ่บแต่ว่า มันบ่ได้ล้างมือ ง่าย แต่กินแล้วแบบบ่ได้ล้างมือนี่บ่คือจั่งข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวมันติดมือมันขี้คร้านล้างมือ แล้วธรรมดากันเนาะเบียร์แบบ หันมากินไอ้นี่หรอวะ หันมากินพวกข้าวเหนียวหรอวะ กินข้าวเจ้าแล้วมันเบียร์กันเด้ ส่วนมากข้าวเหนียวเนี่ยผมจะบ่ค่อยได้นึ่งกินเองข้าวเหนียวบ่มีนะครับอยู่นี่บ่มีมีแต่ข้าวเจ้าที่ผมนึ่งกินเองหุงกินเอง แต่ส่วนมากถ้าข้าวเจ้าแท้ๆก็บ่ค่อยหุงกินเองไปซื้อกินสังเกตที่ไปซื้อกินอาหารตามสั่งเนี่ยสังเกตโลด ไป ผมจะบ่ค่อยหุงกินเองแต่หุงกินเองมันก็ คือผมเคยบอกนะครับมันอยากบ่มีเงินเสียค่าไฟ ย้านมันกินไฟหลายใส่หม้อไฟฟ้ามันย้านมันเสียค่าไฟนะครับ แต่ว่ามันก็สบายไปอย่างนึงซื้อกินก็สบายไปอย่างนึงแต่ว่าหุงกินเอง มันก็ดีไปอย่างนึง มันบ่ได้ซื้อไอ้นั่นมันบ่ได้ซื้อข้าวกินยากครับ เฉพาะข้าวเด้แต่ว่ากับข้าวนี่ซื้อมากินกับอยู่เด้แต่ว่าข้าวนี่มันมีหุงอยู่ แต่ว่ามันสิมีข้อแลกเปลี่ยนเสียได้อย่างเสียอย่างก็คือ ดีแต่อย่างเดียวบ่ได้ซื้อกิน เอาบ่ได้ซื้อกินนี่ มาหุงกินเองก็บ่ได้เสียเงินซื้อกินแต่ว่าหุงกินเอง มันก็มีข้อเสียไปอย่างนึงก็คือมันก็ต้องเสียค่าไฟ แต่เปรียบเทียบ กับ เสียค่าไฟนี่ เสียค่าไฟครับเปรียบเทียบกับอันอิหยังว่าเงินอัน เปรียบเทียบกับเงินนั่น ซื้อกินแล้วมันเท่ากับ ผมคิดว่ามันน่าสิหมดหลายกว่าเสียค่าไฟ ซื้อกินมื้อละ40 บาทข้าวจานหนึ่ง40 บาท30 บาท อ๋อซื้อกินซุมื้ออ๋อเดือนหนึ่งเจ้าคิดว่ามันเท่าใดเดือนหนึ่ง900เบิด8,000พุ่นเด้อ แต่ว่ามาเปรียบเทียบว่าเสียค่าไฟบัดนี้อ๋อ เสียค่าไฟกับซื้อข้าวกิน บ่หุงกินเอง เพราะหุงกินอยู่เรือนย้านเสียค่าไฟ เปรียบเทียบก็คือ ซื้อกินหมดสิหมดเงินหลายกว่านี่มันตอนนี้โว้อยู่นี่ มันตอนนี้ หมดเงินหลายกว่าเสียค่าไฟ แต่ว่าคันเราบ่ค่อยใช้หม้อกระทะซุมื้อนี่คันเราซื้ออาหารตามสั่งกินไปนำกินอยู่นอกบ้านไปนำบ่เฮ็ดกินอยู่เรือนเอาเอง ค่าไฟมันก็บ่หมดบ่เสียพอ8,000เด้ ของผมเสีย นี่ก็เดือนละ200กว่าบาท เต็มที่บ่เกิน300ผมเสีย แต่พอส่วนมากก็ประหยัดไฟมากกว่าประหยัดไฟก็เล่นไฟฟรี ว่านี่มันใช้ไฟบ่เกิน50หน่วย ใช้ไฟฟรีได้บ่เกิน50หน่วยคันเราใช้บ่เกิน50หน่วยนี่บ่ได้เสียค่าไฟเด้อครับ ใช้ไฟฟรีไม่เกิน50หน่วยเห็นไหมแต่ว่ามันก็ ถามว่าก็ใครว่าก็ มันก็ดีอยู่ แต่เราบ่ค่อยใช้หยังหลายหรอก ว่าใช้ เอาบ่ใส่หยังหลายทีวีเสีย บ่ได้เปิดเด้อ เอาวางไว้ซื่อ บ่เล่นเลยทีวีเล่นแต่ อินเทอร์เน็ตเล่นแต่คอมโน้ตบุ๊กอย่างเดียว เบิ่งข่าวสารอิหยังเบิ่งในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเลยบ่ต้องเปิดทีวียากทีวีตั้งไว้นี่ ผมว่าสิขายแต่ว่าผมบ่ขายเที่ย แต่ทีวีแท้ก็ซื้อมือสองเนี่ยบ่มีเงินซื้อซื้อมือสอง ซื้อมือแรกบ่มีปัญญาหาเงินซื้อได้ อย่างละบ่แพงทีวี เขามาขายตลาดคลองถมนี่ย่างตลาดนี่เขาขายตะกี้ผมซื้อตลาดคลองถมย่างตลาดทีวีเคียง ที่ตั้งข้างหลังผมนี่จอ14นิ้ว ผมซื้อ900กว่า แล้วสมัยบ่ค่อยมีคนเอามาวางขายทีวีมือสอง ก็มันตกยุครุ่นนี่ สมัยก็หันมาใส่จอใหม่จอแบนใหญ่แล้ว แต่เป็นขายได้บ่ราคาบ่หลายบางคนก็ซื้อให้แค่เพียงละ500 ดีบ่ดีนั้นตามด้านโทรทัศน์ทั่วไปเขาวางขายเต็มกากๆ เป็นคนที่ไปถามซื้อเนี่ยบ่อึด ร้านที่เขาขาย โทรทัศน์รุ่นนี้14 นิ้ว ก็ยังต้องตั้งไว้ข้างหลังผมนี่ก็ของผมไม่เพราะผมบ่เบิ่งจักเที่ย บ่มีเงินเสียค่าไฟจนหลายครับนี่ จนอันนี้เนาะจน ห่วงแต่เงินซื้อกินหลายจนประหยัดไฟเอา จนบ่ค่อยได้ใช้หม้อทาไฟฟ้าบ่ค่อยได้เปิดโทรทัศน์ทีวีอยู่เรือนเลยจน เอาไปหาจนซื้อแต่ข้าวกินอย่างเดียว จนบ่กล้าใช้ไฟฟ้าหลายเลยอยู่เรือนนี่ เว้าพื้นผมนี่ มันก็ คือจั่งว่านะครับ บางคนเขาจะมาถามซื้ออยู่ เขาซื้อผมเคียงละ500 700-800 แล้วก็เราจะซื้อได้ก็สิประมาณ600แต่ว่าผมคิดไปคิดมาแล้วผมบ่ขายดอก คันออกจากบ้านหลังนี้บ้านอ่าวที่ผมอยู่นี่คันเกิดผมกลับเมียไปอยู่บ้านเกิดผมนี่ บ้านปากทางฮีนี่ผมก็ยกไปนำ อันนี้มาอยู่เพียว่าเฝ้าเรือนให้เพิ่นนั่นล่ะถ้าเพิ่นม้างเรือนหลังนี้นี่ ผมก็จั่งสิกลับไปอยู่บ้านเกิดผมอยู่บ้านหนองฮี แถวยางตลาดกาฬสินธุ์นี่ อันนี้ก็อยู่ในอำเภอยางตลาดเด้อครับเดี๋ยวนี้ อยู่บ้านอ่าวผมน่ะ แต่ว่าได้ยินข่าวเพิ่นสิมาม้างอยู่เรือนหลังนี้เพิ่นสิขาย ที่ผู้ใดสิมาซื้อก็มาซื้อได้ เพิ่นก็ขายมาซื้อนำเพิ่นได้ เพิ่นก็สิว่าเพิ่นสิขายเท่าใด ผมก็บ่รู้ เอกฉันท์ขึ้นกับเจ้าของบ้าน ผมมีส่วนเกี่ยว ว่าผมก็เป็นแค่หลานซื่อๆหลานก็หลานตะเกียงหลานมันก็ บ่ได้ฮักผมคักปานนั้นเนาะเพิ่นก็บ่ส่งเงินให้ผมใช้เลย เว้าพื้นอ่าวผมเจ้าของเรือนหลังนี้ ถ้าคันสิซื้อที่หม่องนี้นะครับนะ อีหลีเพิ่นสิขายอีหลีครับเพิ่นสิขายหมดเลยทั้งเรือนนี่ <coughs> ทั้งเรือนทั้งไม้ทั้งเรือนนี่ทั้งที่ดินหม่องนี้เพิ่นสิขายหมดเลยนี่ แต่ผู้ใดอยากซื้อซื้อได้เด้นี่ติดต่อผมได้เลยนี่ โทรมาบอกผมได้เลย เห็นหน้าผมเห็นเบอร์โทรผมอยู่หน้าจอ YouTube นี่ทั้งรายการผมนี่โทรมาถามผมได้เลยเดี๋ยวผมจะประสานงานเพิ่นให้ อย่างขี้ร้ายก็สิได้ส่วนแบ่งนำบ่าวผมก็สิบ่กี่บาทดอกเพิ่นก็สิให้อยู่ 2-3 พันนี่ล่ะถ้าขายได้ <laughs> ก็สิลองขอเพิ่นเบิ่งแบบ โทรมาถามผมเบิ่งก็ได้สิซื้อที่ดินแปลงนี้กับเรือนหลังนี่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้น ในอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ บ้านเลขที่ เท่าไหร่วะบ้านเลขที่147บ้านเลขที่147 147หมู่1นะครับ ยางตลาดหมู่1นี่ผมก็บ่ค่อยอยากกินข้าวปานใดหรอกแต่ว่าผมกินไป กินข้าวบ่ค่อยแซ่บแต่ว่ายามไปกินยาแก้ไอนี่ มากินข้าวแซ่บอีหลีเด้อ บางเที่ย ผมจะว่าป่นปลาผมได้มาแต่ ผมขวามาแต่ในวัดเด้นี่ บ่ได้ตั๋วเด้อครับเนี่ย แต่สิบอกได้ก็สร้างแต่ว่าจนบ่ว่ามีเงินซื้อกินไปขอในวัด ขอในวัดเขา ก็หลวงพี่เพิ่นเอาให้ คนก็หลวงพี่เพิ่นก็เอาให้ ในวัด ขอนเมียงยางตลาด ผมบ่กล้าปิดบังหรอกผมบ่กล้าตั๋วหมู่เจ้าหรอก มันสิตั๋วซุมหมู่เจ้าหยัง ผมว่ามันคนสิตั๋วคนปานนั้นดอกผมเว้า บ่กล้าปิดบังไว้ดอกผมอะ แต่มีหยัง ไม่เชื่อผมเลย บ่ต้องมา แสดงความคิดเห็นมาด่าผมดอก แสดงความคิดเห็นมาดีๆ <coughs> จะบอกให้ไปก่อนเลยนี่ แสดงความคิดเห็นมาด่าผมนี่อย่า มาด่า กินน้ำมัดครับข้าวเหนียวก็เหลือ ข้าวเหนียวก็เหลือ ป่นกับเม็ดอยู่ดอกซ้ำนี่ก็ถือว่าเม็ดแต่ว่าข้าวเหนียวเหลือน้อยๆ แต่บอนบ่ก็อยากหลายปานใดดอกว่า ข้าวเหนียวก็เหลือน้อยๆครับแต่ว่าก็ซ้ำใกล้หมดแล้ววะเดี๋ยวมันยากเอาไว้นี่ล่ะ เอาไว้แต่ตากแดดทอดข้าวเหนียว ครับป่นมื้อนี้ก็แซ่บอยู่ครับผมไปขอมาแต่ในวัดครับ หาหลวงพี่ พอดีผมไปขอ อันนั้นในวัดยาสีฟันครับแปรงสีฟันในวัดก็เลยไป ขอข้าวนำหลวงพี่มากินนำครับได้ป่นปลาครับ ข้าวเหนียวนี่แหละ กับผักนี่แหละกินกับป่นปลา ผักซุ่มอยู่ในน้ำ เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับมื้อนี้ มาพ้อกันใหม่ ลาไปแล้วครับผม อย่าลืมกดติดตามไว้หลายนะครับเด้อกันมักรายการผม แต่ว่าก็ยัง แต่ว่าผมคุยดูแค่นั้นแหละก็แกล้งเอา คลายเครียดไปอย่างผมคุยก็ แต่ว่าผมบ่คุยก็ นั่น ลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม